สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับ พระอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากามโงเป็นพระพุทธชินราชและท้าวเวสสุวรรณครับ กับรุ่นรวยมหาบารมีปี สองห้าหกห้า ครับ กล่องสีออกน้ำตาลก็จะเป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับ น้ำตาลทองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างพระเลยนะครับจำนวนการจัดสร้างใบรายการยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ผมเลยเดี๋ยวขอดูเหรียญจริงไปเลยนะครับ เหรียญจริงก็ เป็นขนาดไม่ได้ใหญ่นะครับ ออกจะเล็กนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ รายการแรกเป็นรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเป็นเนื้อ สาม เค มาเดี๋ยวผมขอกรรไกรหน่อย นะครับ กรรไกรตัดให้ดู ดูความสวยของเหรียญเลยนะครับ มาครับ มาครับ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ โอ้โห สวยนะครับ นี่ครับ หมายเลข สี่เจ็ด นะครับ อันนี้เป็นเนื้อ สาม เค รายการที่สิบนะครับ ข้างหลังเขียนว่าพระพุทธชินราชมหาบารมี รวยมหาบารมีนะครับ รวยมหาบารมีพระพุทธชินราชชัด ก็ซูมไปหน่อยได้ไหมครับ ซูมหน่อยจะชัดไหม ชินราชก็ชัดนะครับ เป็นเหรียญทรงรูปทรงจำปีด้านหน้าเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่วัดห้วยด้วน อันนี้คือเนื้อ สาม เค นะครับ ต่อไปครับ ต่อไป อันนี้ก็เป็นเนื้อ สาม เค เหมือนกันลงยาเขียวเหนียวซับนะครับ สาม เค ลงยาเขียวเหนียวซับ ลงยาได้สวยดีนะครับ มาเดี๋ยวดูขนาดของเหรียญหน่อย นะครับ เดี๋ยววัดขนาดของเหรียญให้นะครับ ขนาดของเหรียญ เป็นเหรียญที่รูปทรงจะเล็กนิดหนึ่งเหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับ เหมาะสำหรับผู้หญิงไม่ได้ใหญ่นะครับ ก็อยู่ที่ สองจุดสอง เซนนะครับ ความกว้าง ความยาวอยู่ที่ สามจุดสอง เซนนะครับ สองจุดสอง กับ สามจุดสอง เซนนะครับ นี่ แต่เหรียญท้าวเวสก็สวยดีเลยนะครับ มาต่อไปครับ โอ้โห ต่อไปเป็นเนื้อ สอง เค ครับ เป็น สอง เค พื้น โอ้โห ลงยาหน้าหลังขอดูเลยครับ ขอแกะเลยครับ ลงยาหน้าหลังอย่างนี้ เดี๋ยวขอแกะหน่อย ครับ ขอแกะเหรียญมาดูหน่อยนะครับ มาดูกันสดๆเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ โอ้โห สอง เค นี่ครับ สอง เค ลงยาหน้าหลัง ลงยาสวยนะครับ นี่ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นลงยาเขียวเหนียวสับครับ โอ้โห สอง เค ลงยา โอ้โห หลังลงยาแดง <laughs> สวยดี หมายเลขสองเจ็ด ข้างบนก็มีต่อโค้ดนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นงานอะไร หมายเลขรายการที่สิบแปดก็ สอง เค อีกแล้ว โอ้โห สอง เค ตั้งแต่จะเยอะครับ อันนี้ก็ สอง เค นะครับ สอง เค ลงยาแดง นี่ใครชอบพิมพ์ไหนก็ลองเช่าหาบูชาได้นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด นี่ก็เป็น สอง เค โอ้โห สอง เค รายการยาวเลยนะ สอง เค ลงยาฟ้า อุ้ย งานหน้ากากหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเอาไปครับ ต่อไปครับ อุ้ย สองเค เหมือนงานหน้ากากเลยเนาะ เนาะเหมือนหน้ากากทองทิพย์เลยนะครับ เหมือน สองเค งานหน้ากากเลยนะครับเนี่ย ต่อไปครับ ต่อไปก็เป็นรายการที่สี่สิบและสี่สิบสี่ก็เป็น ชุบทองพ่นทรายนะครับชุบทองพ่นทรายก็เดี๋ยวให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ ก็เปลี่ยนชุบทองพ่นทรายลงยา ม่วงลงยาเขียวควันควันควันนะครับนี่ ต่อไปครับ โอ้โหเป็นลงยาดำดำทอง นะครับนี่ ต่อไป ต่อไปก็โอ้โหเพลิงแดง <laughs> เพลิงแดงนี่ใครชอบลงยาไหนก็ลองเช่าหาบูชาดูแล้วกันต่อไปก็ โอ้เป็นชุบทองเพียบเลยนะครับเป็นเนื้อชุบทองทั้งหมด แต่ลงยาก็หลากหลายสีไปนะครับเนื้อเงินไม่มีตัวอย่างเนื้อเงินงานนี้เป็นงานเนื้อเงินรุ่นนี้เป็นเนื้อเงินหน้ากากหน้ากากทองนะครับ นะครับ นี่ นะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองวันนี้ไม่มีตัวอย่างนะครับนี่ก็เป็นทองโอ้เป็นงานชุบทองทั้งหมดก็ลงยาหลากหลายสีนะครับอันนี้เป็นงานหน้ากากนี่ครับ งานหน้ากากครับ โอ้โหหน้ากากหน้าหลังขอดูความสวยหน้ากากหน่อย ความสวยหน้ากากหน่อยหน้ากากหน้าหลังน่าจะสวยนะครับ หน้ากากหน้าหลังเลย โอ้โห โอ้โหหน้ากากสวยนะครับโอ้โหงานหน้ากากสวยมาก โอ้น่าจะเป็นทองแดงรมดำหรือเปล่าโอ้โหเหมือนนวะเลยครับหน้ากากทองหน้าหลังนะครับนี่ธนวะเนี่ยจะไม่ตอกนอหนูนะครับรุ่นนี้ โอ้โหสวยครับหน้ากากหน้าหลังสวย อันนี้ก็เป็นเนื้อ โอ้โห หน้ากากหน้าหลังอีกแล้วอ่ะโอ้โหงานหน้ากากหน้าหลังเยอะนะครับโอ้โห สองเหรียญสุดท้ายครับสองเหรียญสุดท้ายที่ให้ดูนี่ก็เป็นรุ่นนี้นี่ เป็นลงยาแดงกับลงยาม่วง นะครับลงยาแดงกับลงยาม่วงหน้ากากหน้าหลังไหมโอ้โหลงยาหน้าหลังหน้ากากหน้าหลังเพียบเลย นะครับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ลองเช่าหาบูชาดูนะครับผมชอบหลักก็เป็นงานหน้ากากนะครับแล้วก็ลงยาเขียวเหนียวซับ นะครับก็ก็สวยดีนะครับ ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้เลยนะครับกับ ท้าวเวสสุวรรณและพุทธชินราชรุ่นรวยมหาบารมีนะครับ ฝากกดติดตาม YouTube เอ็ม สายบุญด้วยนะครับเดี๋ยวมาให้ดูหลากหลายรุ่นนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ